ทำไมฉันจึงเลือกที่จะเป็นโสดในฤดูกาลนี้ โดย Kelly Pearl ต้นฉบับภาษาอังกฤษจาก วาย เอ็ม ไอ คำตอบมาตรฐานที่ฉันมีเตรียมไว้เสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนถามเกี่ยวกับสถานะโสดของฉัน นั่นก็คือ ฉันยังไม่เจอคนที่ใช่ ซึ่งมันเป็นความจริงแค่บางส่วน เพราะว่าในตอนนี้ฉันก็ยังไม่แน่ใจว่าคนที่ใช่สำหรับฉันอยู่ที่ไหน แต่เอาจริงๆแล้ว ฉันสัญญากับตัวเองไว้ว่า ฉันจะไม่คบกับใครก็ตามที่พาฉันออกห่างจากทางของพระเจ้า ดังนั้นในฤดูกาลนี้ ฉันจึงเลือกที่จะเป็นโสด เมื่อฉันได้เลิกกับแฟนเมื่อหลายปีก่อน ฉันคิดว่ามันเป็นการดีที่สุดแล้วสำหรับฉัน ที่จะใช้ชีวิตโสดในช่วง สองถึงสาม ปีหลังจากนั้น เพื่อรักษาทั้งสภาวะจิตใจและอารมณ์ของตัวเองก่อน ที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง แฟนเก่าของฉันเขาไม่ใช่คริสเตียน แต่เขาก็เคารพในศาสนาของฉัน และเข้าร่วมกิจกรรมอาสาต่างๆในโบสถ์ แต่เขามักจะแสดงท่าทีต่อต้านเล็กๆน้อยๆทุกครั้งที่ฉันชวนเขามาโบสถ์ ในอีกแง่หนึ่ง ฉันใช้ชีวิตสองด้านเมื่ออยู่กับแฟนเก่า ด้านหนึ่งฉันนมัสการพระเจ้าและอ่านพระคัมภีร์ ส่วนอีกด้านฉันเข้าเทียมแอกกับผู้ที่ไม่เชื่อพระเจ้า ในตอนนั้นฉันให้เหตุผลกับเพื่อนๆและคนรู้จักว่าฉันไม่ใช่คนคลั่งศาสนา และนอกจากนั้นฉันยังเจอพวกคริสเตียนที่ดำเนินชีวิตได้แย่กว่าคนไม่เป็นคริสเตียนซะอีก ฉันจึงสรุปด้วยความยินดีว่ามันไม่ใช่สิ่งผิดเลยที่จะเดทกับคนไม่เป็นคริสเตียน แต่เมื่อปัญหาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เกิดขึ้นระหว่างฉันกับแฟนเก่า ฉันรู้สึกโมโห แต่ฉันก็คิดได้ว่ามันเป็นวิธีการของพระเจ้าที่จะบอกฉันว่าพระองค์ไม่ต้องการให้ฉันมีชีวิตสองด้านอีกต่อไป ตอนนี้ฉันยอมรับว่าการที่จะอยู่เป็นโสดในช่วงฤดูกาลนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วก็มีช่วงเวลาที่ฉันรู้สึกน้อยใจพระเจ้าว่าทำไมพระองค์ถึงไม่ให้ผู้ชายที่เหมาะสมมาให้ฉัน ทำไมถึงให้ฉันเจอแต่คนที่ไม่ใช่คริสเตียน หรือถึงจะเจอคนที่เป็นคริสเตียน เขาก็เป็นคริสเตียนแค่ในนาม พระเจ้า มันไม่ใจร้ายไปหน่อยหรอ ฉันถามกับพระองค์ แต่ฉันก็ยังคงเดินหน้าต่อไป เพราะฉันไม่ต้องการที่จะกลับไปใช้ชีวิตสองด้านเหมือนอย่างเดิมอีกแล้ว ยังไงก็ตาม มีช่วงเวลาหนึ่งที่ฉันลังเลใจ และสมัครไปเดทออนไลน์ในเว็บไซต์หาคู่ แค่คิดว่าคนที่ใช่อ่ะ อยู่ใกล้กับฉันเพียงแค่คลิกเดียวเท่านั้นแหละ ลึกๆแล้ว ฉันก็อยากจะแต่งงานในสักวันหนึ่ง อยากจะมีใครสักคนที่จะใช้ชีวิตด้วยกันตลอดไป แต่ความคิดที่ว่าฉันยังจะต้องเป็นโสดจนถึงอายุห้าสิบ และอยู่กับเจ้าแมวเหมียว มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับฉัน ในที่สุดฉันก็ได้เจอใครบางคนในการเดทออนไลน์ ตอนแรกๆมันก็ราบรื่นดีนะ ฉันคิดว่าเขาตลกแล้วก็ฉลาดด้วย ในตอนนั้นน่ะ ฉันรู้สึกเลยว่า ใช่ นี่แหละ ฉันได้เจอคนคนนั้นแล้ว แต่เขาไม่ใช่คริสเตียน แถมเขายังบอกฉันอีกว่า เขาคิดว่าโบสถ์ไม่ควรจะมายุ่งอะไรกับชีวิตส่วนตัวของเรา ในความอ่อนแอและการให้เนื้อหนังเป็นส่วนกลางของฉันในช่วงนั้น ฉันคิดเอาเองว่า ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบไปซะหมดหรอกนา แต่โชคดีที่พ่อของฉันมองเห็นสัญญาณบางอย่างว่าผู้ชายคนนั้นมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าแค่ที่ตาเห็น และให้คำแนะนำกับฉันว่าฉันควรจะยุติความสัมพันธ์นั้นลง ฉันรู้สึกกลัวและตัดสินใจจบความสัมพันธ์นั้นลงไป คุณอาจจะสงสัยว่าให้ตายสิ ทำไมเธอถึงจดจ่อกับการไม่ยอมหลงไปจากทางของพระเจ้าขนาดนั้นนะ แน่นอนว่าพระเจ้าสามารถที่จะเรียกเธอกลับมาได้ แม้ว่าเธอจะไปไกลแค่ไหนก็ตาม แต่มันมีอะไรที่มากกว่าการหลงทาง และให้พระองค์พาเรากลับมา เพราะสำหรับฉันแล้ว ความสัมพันธ์กับพระเจ้านั้นศักดิ์สิทธิ์ ฉันต้องการมีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระองค์ ซึ่งฉันรู้สึกว่ามันยากมาก ถ้าหากฉันกำลังเดทกับคนที่ไม่ได้แบ่งปันความเชื่อเดียวกันนี้ สำหรับฉัน คนที่บอกว่าเขาเคารพในศาสนาของฉัน มันก็ไม่ต่างอะไรไปจากผู้สังเกตการณ์ พวกเขามีความสุขที่เห็นฉันทำกิจกรรมต่างๆในโบสถ์ แต่ท่าทีของพวกเขาก็เปลี่ยนไป เมื่อพูดถึงจุดยืนเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงาน หรือการอยู่ก่อนแต่ง ฉันสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำไหมว่า ฉันรักพระเจ้าและแสวงหาพระคำของพระองค์ ถ้าหากฉันยังทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม ฉันไม่ต้องการที่จะห่างจากพระเจ้าผู้ทรงรักฉันด้วยความรักนิรันดร์ และพระเจ้าผู้ทรงสัญญาที่จะประทานทุกสิ่งที่ฉันจำเป็น แต่ความรักของมนุษย์นั่นน่ะเป็นเพียงความรักที่ผิวเผินและไม่ยั่งยืน ใช่แล้ว พระเจ้ายังคงรักเรา แม้ว่าเราจะล้มลงและผิดพลาด แต่ส่วนตัวฉันรับรู้ได้ถึงผลที่ตามมาของความผิดพลาดนั้น และในการที่จะรักษาตัวเองนั้น มันช่างเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานและเจ็บปวด ฉันเชื่อว่าพระเจ้าทรงรู้ว่าฉันต้องการอะไรที่สุด และถ้าพระประสงค์ของพระองค์คือให้ฉันได้แต่งงาน ฉันก็เชื่อและไว้วางใจว่าพระเจ้าจะจัดเตรียมคนที่ใช่ในเวลาของพระองค์ และฉันจินตนาการถึงคู่พระพรที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้ฉันว่าจะเป็นผู้ชายที่รักพระเจ้าด้วยใจจริง เป็นคนที่เต็มด้วยผลของพระวิญญาณ นั่นคือความรัก ความปราณี การให้อภัย เขาจะรู้ว่าความรักไม่ได้เป็นความรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจอย่างที่เรารู้สึกในตอนเริ่มต้นความสัมพันธ์อันน่าตื่นเต้น หากแต่เป็นคนที่อดทนนาน ไม่เห็นแก่ตัว ไม่ช่างจดจำความผิด และเขาจะรักฉันเหมือนพระคริสต์ทรงรักคริสตจักร ฉันเรียนรู้ที่จะยอมรับหากแผนการที่ดีกว่าของพระเจ้าสำหรับฉันคือ การที่ให้ฉันเป็นโสดต่อไป เพื่อที่จะรับใช้พระองค์อย่างที่เปาโลทำ นั่นคือการเทศนาและการประกาศข่าวประเสริฐไปทั่วแผ่นดินโลก ฉันก็มีความสุขที่จะลงเรือลำนั้น ถึงแม้มันจะหมายความว่าฉันต้องเสียสละความฝันในการได้แต่งงานและใช้ชีวิตกับคนที่ฉันรัก ถ้าหากคุณเป็นโสดเหมือนกันกับฉัน บางครั้งสังคมและครอบครัวของคุณอาจกดดันให้คุณมีคู่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อคุณจะได้ลงข่าวเกี่ยวกับการมั่นหมายต่างๆในโซเชียลมีเดีย ตามด้วยรูปแต่งงานของคุณ และภาพอัลตราซาวด์ของลูกคนแรก แต่ฉันอยากจะหนุนใจในฤดูกาลแห่งความโสดนี้ ให้คุณลงลึกกับพระเจ้าและใกล้ชิดพระองค์ อย่ายอมแลกช่วงเวลานี้กับการคบหาผู้ชาย แค่เพียงจะเติมเต็มช่องว่างของตัวคุณเอง ฉันอยากให้คุณรู้ว่าแผนการที่ดีที่สุดของพระเจ้า นั่นก็คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วจริงๆ มันไม่ใช่แผนการช่วยๆแน่นอน